ประวัติหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ สมเด็จพระราชมุนี สมเด็จพระเจ้าพะโคะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ถือกำเนิดครับเมื่อวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลายสมัยครับพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา ณ บ้านเลียบ หมู่ที่หนึ่งครับ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ณ บ้านสวนจันทร์ ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีชื่อว่าปู เพราะท่านครับคลานว่องไวเหมือนกับปู บิดาและมารดาครับ จึงตั้งชื่อในสมัยเด็กให้ว่าปู บิดาครับมีนามว่านายหู ส่วนมารดาครับมีนามว่านางจัน ทั้งคู่ครับมีฐานะค่อนข้างยากจน จึงได้ปลูกบ้านครับไว้ใกล้ๆกับบ้านของเศรษฐี ที่ดินครับติดใกล้กับเศรษฐีผู้หนึ่งครับชื่อปาน นายหูและนางจันครับเป็นข้าทาสของเศรษฐีปาน แห่งเมืองสทิงพระ ระยะแรกครับที่หลวงพ่อทวดเกิดเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในนา ในระหว่างที่พ่อแม่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ได้ พักหนึ่งครับก็ได้ผูกเปให้ลูกน้อยครับได้นอนพ่อแม่ก็ลงไปเกี่ยวข้าวไปทำงานคอยสอดส่องดูแลมาอีกรอบหนึ่งครับคอยเหลียวคอยดูลูกน้อยเป็นระยะระยะ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือนางจันครับได้เห็นงูตัวใหญ่มาพันที่ตัวเปลูกน้อยแล้วชูคอแผ่แม่เบี้ยนายหูนางจันได้พนมมือบอกเจ้าที่เจ้าทางอย่าให้ลูกน้อยได้รับอันตรายใดๆเลยด้วยอำนาจบารมีของเด็กน้อยนะครับของนายปูหรือว่าหลวงปู่ทวดในอนาคต งูใหญ่ครับจึงคายตัวลำตัวออกปากกว้างไว้ในเป แล้วเลื้อยหายไป ต่อมาครับเมื่อพญางูจากไปแล้ว บิดามารดาครับทั้งญาติต่างพากันมาที่เปด้วยความห่วงใยทารกก็ปรากฏว่าเด็กชายปูยังคงนอนหลับปุ๋ยสบายดีอยู่เป็นปกติแถมมีลูกแก้วกลมใสครับขนาดย่อมกว่าลูกหมากเล็กน้อยส่องเป็นประกายอยู่ข้างตัวเด็กน้อยนายหูนางจันครับมีความเชื่อว่าเป็นเทวดาแปลงกายเป็นงูใหญ่ครับนำดวงแก้วอันวิเศษมามอบให้ลูกของตนเมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องครับจึงไปพบนายหูนางจันแล้วเอ่ยปากขอดวงแก้วนั้นซึ่งนายหูนางจันครับก็มิอาจจะปฏิเสธได้ เศรษฐีปานครับจึงได้ลูกแก้วไปครอบครอง แต่ไม่นานนักครับเกิดเหตุวิบัติต่างๆกับครอบครัวของเศรษฐีบ่อยๆ โดยหาสาเหตุไม่ได้ครับ แต่ก็นึกได้ว่าอาจจะเกิดจากดวงแก้วนี้ จึงนำไปคืนให้นายหูนางจันเจ้าของเดิม ส่วนนายหูนางจันครับเมื่อได้ดวงแก้วกลับคืนมาแล้วครับ ก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี นับแต่นั้นมาฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ ครั้นนายปูครับได้อายุประมาณเจ็ดขวบครับ บิดามารดาได้นำไปฝากไว้เป็นศิษย์วัดหลวงพ่อท่านจวง เพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุฏิหลวงหรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นครับท่านมีสมภารจวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปูเป็นเด็กที่หัวดีเรียนเก่ง สามารถเล่าเรียนภาษาขอมและภาษาไทยได้อย่างรวดเร็วครับ เมื่ออายุ สิบห้า ปี ท่านสมภารจวงได้บวชให้เป็นสามเณร ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี้เอง บิดาของท่านครับ จึงถวายลูกแก้วคืนให้แก่ท่าน เป็นลูกแก้วประจำตัวท่าน ด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา ท่านสมภารจวง จึงได้นำไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้น ที่เรียกว่ามูลบทบรรพกิจ ซึ่งปัจจุบันก็คือการเรียนนักธรรมตรีโทเอกนั่นเองครับ โดยนำไปฝากไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา และเป็นเจ้าวาดวัดศรีคูยัง หรือวัดศรียังในปัจจุบัน ท่านได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วครับ และจบหลักสูตรที่วัดศรีคูยังในเวลาอันรวดเร็ว หลังจากนั้นครับหลวงปู่ทวดได้เดินทางเข้าศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักครับอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งสมเด็จพระมหาปิยทัสสีครับเป็นเจ้าอาวาส และเมื่อท่านครับมีอายุครบการอุปสมบทคือ ยี่สิบ ปีครับ พระครูกาเดิมวัดเสมาเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้อุปสมบทให้ตามเจตนารมณ์ของท่าน เมื่ออุปสมบทแล้วครับ ได้ฉายาว่า ได้ฉายาว่าสามีราโม ในการอุปสมบทของหลวงพ่อทวดนั้น พระครูกาเดิมได้เอาเรือสี่ลำมาเทียบขนานเข้าเป็นแพทำยตินครเงียบแห่งหนึ่ง ต่อมาก็เรียกคลองนี้ว่าคลองท่าแพ มาจนถึงทุกวันนี้ ต่อจากนั้นครับหลวงพ่อทวดหรือพระสามีรามได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดเสมาเมืองและวัดท่าแพเมื่อเห็นเพียงพอแก่การศึกษาที่เมืองนครศรีธรรมราชแล้ว จึงตั้งใจครับออกไปศึกษาในชั้นสูงขึ้นที่เมืองหลวงหรือกรุงศรีอยุธยา พอได้ทราบข่าวว่ามีเรือสำเภาของนายสำเภาอินพ่อค้าขายข้าวเมืองสถิงพระ จะไปขายข้าวครับยังเมืองกรุงศรีอยุธยา และมาแวะที่เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อนมัสการพระบรมธาตุตามประเพณีของชาวเรือที่ต้องเดินทางไกลครับ ซึ่งได้ปฏิบัติกันมาแต่การก่อนนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดความสวัสดีต่อการเดินทางในทะเล ท่านก็ได้ขอโดยสารเรือครับของนายอินเพื่อไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อศึกษาเล่าเรียน นายอินเจ้าของเรือครับก็ได้นิมนต์ท่านลงเรือที่คลองท่าแพ เมื่อเรือสำเภากลางใบออกสู่ทะเลหลวงตลอดระยะเวลาสามวันสามคืน วันหนึ่งครับท้องทะเลเกิดวิปริตโดยเกิดพายุฝนตกหนักฝนตกมืดฟ้ามัวดินคลื่นคะนองเป็นบ้าคลั่งเรือจะแล่นต่อไปไม่ได้ครับนายเรือครับจึงได้ลดใบทอดสมอสู่คลื่นลมอยู่สามวันสามคืนจนพายุร้ายสงบเงียบลงเป็นปกติแต่ทว่าครับเหตุการณ์ที่อยู่บนเรือสำเภานั้นเกิดความเดือดร้อนนะครับเพราะว่าน้ำจืดที่ลำเลียงมานะครับมีจำนวนจำกัดกับหมดนะครับ ผู้คนในเรือไม่มีน้ำดื่มและไม่มีน้ำหุงต้มไม่มีน้ำจืดนะครับในการใช้ประกอบตรงนั้นนายอินครับผู้เป็นเจ้าของเรือเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นแค้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นกล่าวว่าเป็นเพราะพระสามีรามอาศัยมาจึงทำให้เกิดเหตุร้ายซึ่งตนครับไม่เคยประสบเช่นนี้มาแต่ก่อนเลยนายเรือคนนั้นครับจึงได้ไล่สามีรามลงเรือเล็กนะครับโดยให้ลูกเรือนำท่านไปขึ้นฝั่ง ขณะที่หลวงปู่ทวดครับหรือว่าพระสามีรามลงไปอยู่ในเรือเล็กท่านได้ยื่นเท้าลงเหยียบน้ำทะเลแล้วบอกให้ลูกเรือคนนั้นตักน้ำขึ้นมากินดู ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เค็มจัดตรงนั้นแปรสภาพเป็นน้ำที่มีรสจืดสนิทลูกเรือคนนั้นจึงบอกขึ้นไปบนเรือใหญ่ให้ทราบ พวกกาสีเรือใหญ่จึงชวนกันตักน้ำทะเลตรงนั้นขึ้นไปดื่มแก้กระหายพาการอัศจรรย์ในอภินิหารของพระภิกษุหนุ่มองค์นี้ยิ่งนัก ความทราบถึงนายอินเจ้าของเรือครับจึงได้ดื่มน้ำนั้นพิสูจน์ดูปรากฏว่าน้ำทะเลที่จืดมีบริเวณอยู่จำกัดเป็นวงกลมประมาณเท่าล้อเกวียนนอกนั้นเป็นน้ำเค็มตามธรรมชาติของน้ำทะเล จึงสั่งให้ลูกเรือครับตักน้ำในบริเวณนั้นขึ้นบรรจุภาชนะไว้บนเรือจนเต็มนายอินและลูกเรือครับได้ประจักษ์ในอภินิหารของท่านที่เป็นอัศจรรย์เช่นนั้นก็เกิดความหวาดวิตกภัยพิบัติที่ตนได้กระทำไว้ต่อท่านจึงได้นิมนต์ให้ท่านขึ้นเรือใหญ่แล้วพากันกราบไหว้ขอขมาตามที่ตนกล่าวคำหยาบต่อท่านสามีราม แล้วก็ถอนสมอกลางใบแล่นเรือต่อไปเป็นเวลาหลายวันหลายคืนครับเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นครับเรือสำเภาก็แล่นด้วยความเร็วเกินความคาดหมายมุ่งตรงสู่กรุงศรีอยุธยา เมื่อเรือสำเภาครับมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วนายสำเภาครับก็ได้นิมนต์เจ้าสามีรามไปนำพักอยู่ที่วัดราชานุวาสหรือวัดแคสมภารวัดแคครับได้ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนายสำเภาอินได้ปฏิบัติตามเป็นโยมอุปัฏฐาก อีกทั้งยังได้มอบหมายทาสคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่านายจันได้คอยปฏิบัติรับใช้อีกด้วย ต่อมาครับเจ้าสามีรามได้ไปศึกษาธรรมะที่วัดลุมพีนาวาสเพื่อเรียนพระอภิธรรมจนเล่าเรียนแตกฉานในพระอภิธรรมครับต่อมาครับเมื่อนายสำเภาอินครับกลับมาหนหลังครับก็ได้นิมนต์เจ้าสามีรามครับไปอยู่พำนักอยู่ที่วัดของสมเด็จพระสังฆราชและได้ศึกษาธรรมะและบาลีณสำนักนั้นจนมีความรู้แตกฉานเชี่ยวชาญจึงขอลาสมเด็จพระสังฆราชไปจำพรรษาที่วัดราชานุวาสหรือวัดแคซึ่งอยู่นอกกำแพงเขตพระราชวังและสงบดีเพื่อศึกษาทางวิปัสสนาตามเดิม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าอัฏฐคามีนีกษัตริย์ประเทศลังกาได้ส่งพราหมณ์ราชทูตเจ็ดคนพร้อมทั้งเครื่องบรรณาการเจ็ดสำเภาใหญ่มาท้าพนันตอบปริศนาธรรมแปลและเรียบเรียงอักขระภาษาบาลีโดยนำเอาพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์มาจารึกลงในแผ่นทองคำขนาดเท่าใบมะขามอักขระแต่ละลำแยกเป็นแผ่นๆ แปดหมื่นสี่พัน แผ่นได้เจ็ดแผ่นขันทองแล้วให้แปลให้ถูกต้องภายในเจ็ดวันหากกรุงศรีอยุธยาสามารถแปลได้ก็จะถวายเครื่องบรรณาการทั้งเจ็ดสำเภาหากแพ้ทำไม่ได้แพ้พนันก็จะถูกลิบบ้านลิบเมืองและจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้เมืองลังกาสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งเป็นกษัตริย์ในขณะนั้น ทรงมีขติยะมานะเพราะทรงเชื่อแน่ว่ากรุงศรีอยุธยาย่อมไม่สิ้นคนดีจึงยอมรับคำท้าพนันกับกษัตริย์กรุงลังกา จึงให้มีพระบรมราชโองการให้เป่าร้องแก่ภิกษุทั้งหลายมีหนังสือ บอกไปยังวัดอารามต่างๆ ทั้งในพระนครหลวงและต่างเมืองเพื่อให้จัดหาภิกษุที่เป็นนักปราชญ์มากอบกู้อยู่บ้านเมืองครั้งหนึ่งครับมีภิกษุแสดงความจำนงเข้ามาแปลคัมภีร์เป็นจำนวนมากแต่เมื่อถึงวันแปลจริงๆก็ยังไม่มีภิกษุรูปใดครับทำการแปลอักษรได้สำเร็จจนเวลาล่วงเลยไปถึงหกวันยังเหลือเวลาเพียงอีกแค่หนึ่งวันก็จะครบตามสัญญาซึ่งเป็นแบบนั้นครับก็ต้องเป็นไปตามชะตากรรมนะครับต้องถูกริบบ้านริบเมืองและก็ต้องส่งเครื่องบรรณาการ ในราตรีนั้นเองครับสมเด็จพระเอกาทศรสได้ทรงสุบินนิมิตว่ามีพญาช้างเผือกเชือกหนึ่งครับวิ่งมาทางทิศใต้เข้าสู่พระบรมราชวังส่งเสียงร้องกึกก้องทั่วไปทั้งสิบทิศ พระองค์ตกพระทัยเป็นอันมากครับทรงตื่นจากพระบรรทมและดำริว่าคราวนี้ครับประเทศสยามอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศลังกาก็ได้เพื่อความกระจ่างพระองค์จึงโปรดให้โหราธิบดีเข้ามาคำนวณดวงชะตาบ้านเมืองพระโหราธิบดีครับคำนวณฤกษ์ยามแล้วกราบบังคมทูลให้ทรงทราบว่า ชะตาราศีบ้านเมืองจะรุ่งเรืองขึ้นกว่าเดิมพระเกียรติยศของพระองค์จะลือกระชอนไปทั่วทุกสารทิศทั้งนี้ครับเพราะมีบัณฑิตในเพศบรรพชิตมาจากทิศใต้เป็นผู้ช่วยเหลือในการแปลธรรมในครั้งนี้เมื่อสมเด็จพระเอกาทศรสได้สดับฟังดังนั้นก็สมนัตครับเป็นอย่างยิ่งมีรับสั่งให้ค้นหาบัณฑิตผู้นั้นแต่โดยเร็วฝ่ายขุนศรีธนญชัยข้าราชการผู้ใหญ่ครับซึ่งเป็นผู้ประกาศและสืบหาพระภิกษุที่เป็นนักปราชญ์ทั้งนี้ครับเป็นชาวกรุงและชาวเมืองต่างๆก็ได้พบกับสามีรามที่วัดราชานุวาสได้สนทนาปราศัยครับไต่ถามแล้วจึงเห็นว่าเจ้าสามีรามครับเป็นพระมาจากทิศใต้และมีลักษณะทุกอย่างเป็นนักปราชญ์นิมนต์เข้าสู่พระราชฐานณท้องพระโรง นายจันครับได้ตักน้ำมาล้างเท้าให้สามีรามเจ้าสามีรามครับจึงย่างเท้าขึ้นไปเหยียบบนแผ่นดินทำให้แผ่นศิลานั้นแยกออกด้วยอำนาจอภินิหารเป็นที่อัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนักครับเมื่อเข้าไปอย่างท้องพระโรงก็ได้คลานไปกราบภิกษุที่เป็นอาจารย์และผู้อาวุโสพราหมณ์ราชทูตทั้งเจ็ด เห็นดังนั้นครับก็กล่าวเย้ยหยันขึ้นท่ามกลางที่ประชุมว่ากษัตริย์สยามพาเด็กสอนคานเข้ามาแก้ปริศนาซึ่งเจ้าสามีรามครับได้ให้กรรมการจดบันทึกคำพูดนั้นไว้ พร้อมกับถามพราหมณ์ราชทูตว่ากุมารที่ออกจากครรภ์มารดากี่วันกี่เดือนจึงรู้คว่ำกี่ปีกี่เดือนจึงจะรู้นั่งกี่วันกี่เดือนจึงจะคลานท่านทราบหรือไม่พราหมณ์ทั้งเจ็ดต่างก็นั่งอึ้งตอบไม่ได้เลยแกล้งทำเฉยเสียหลังจากนั้นครับเจ้าสามีรามก็ตรงไปยังเตียงทองซึ่งจัดไว้ที่เป็นรองรับอักขระธรรมนั้นเจ้าสามีรามครับทำวัดปฏิบัติแก่พระอภิธรรม แล้วเอาอักขระแต่ละขันออกมาเรียงกันขันละแถวจึงทราบว่ายังขาดอักขระอยู่หนึ่งตัวอักขระที่ขาดนั้นก็คือสังวิทาปุกะยะ ปะ ซึ่งเรียนว่าคาถาบาลีเจ็ดตำนานนั่นเองพราหมณ์ทั้งเจ็ดครับจึงเอาอักขระที่เก็บซ่อนไว้ในมวยผมทั้งหมดส่งให้เจ้าสามีรามเจ้าสามีรามครับจึงแปลคัมภีร์ได้ถูกต้องตามทุกประการ พราหมณ์ราชทูตทั้งเจ็ดจึงยอมแพ้ก้มลงกราบเจ้าสามีรามด้วยความเคารพเลื่อมใสยิ่งฝ่ายคณะกรรมการของธรรมสภาเมื่อเห็นชัยชนะขณะนั้นก็โห่ร้องแสดงความยินดีดังกึกก้องไปทั่วท้องพระลานหลวง และได้มีการตีกลองสัญญาณประโคมสังคีตดนตรีกันอย่างครื้นเครงพราหมณ์ราชทูตทั้งเจ็ดได้นำเครื่องราชบรรณาการเหล่านั้นครับมาถวายเจ้าสามีรามแต่เจ้าสามีรามครับไม่ยอมรับเครื่องราชบรรณาการและได้ถวายคืนแก่สมเด็จพระเอกาทศรสในการแก้ปริศนาธรรมในครั้งนี้ครับมิใช่เพื่อเป็นการลองภูมิอย่างธรรมดาแต่เป็นการพนันเมื่อพระสามีรามทำได้สำเร็จจึงถือเป็นความชอบอันยิ่งใหญ่ครับสมเด็จพระเอกาทศรสจึงพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชมุนีสามีรามคุนูปรมาจารย์และโปรดให้สร้างกุฏิขึ้นหนึ่งหลังถวายแก่พระราชมุนีพร้อมเมืองอีกกึ่งหนึ่งให้ปกครองพระราชมุนีครับให้พำนักอยู่ที่กุฏิหลังนั้นสามวันก็ถวายกุฏิ และเมืองคืนแก่พระเอกาทศรสพร้อมทั้งถวายพระพรลาไปพำนักอยู่ที่วัดราชานุวาสหรือว่าวัดแคซึ่งสถานที่สงบดังเดิม ต่อมาครับกรุงศรีอยุธยาได้เกิดโรคห่าระบาดไปทั่วเมืองพระราชมุนีได้ช่วยไว้อีกครั้งหนึ่งโดยรำลึกถึงอำนาจของดวงแก้วแล้วทำน้ำพระพุทธมนต์ให้กรรมการเมืองครับนำไปประพรมทั่วพระนครโรคห่าก็หายขาด ด้วยอำนาจอภินิหารคุณความดีและคุณธรรมอันสูงส่งทำให้สมเด็จพระเอกาทศรสทรงเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช มีพระราชทินานามว่าสมเด็จพระสังฆราชคูรูปาจารย์และเนื่องจากหลวงพ่อทวดโปรดการธุดงค์เป็นอย่างยิ่งอยู่ไม่นานหลวงพ่อทวดครับก็ได้ทูลลาสมเด็จพระสังฆราชทิบดีเพื่อจาริกลุกขมูลธุดงค์เพื่อจาริกลุกขมูลธุดงค์กับยังภาคใต้ ซึ่งเป็นปิติภูมิมาตุภูมิ สมเด็จพระสังฆราชาธิบดีก็อนุญาต ครั้นไปอำลาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอาลัย แต่ไม่กล้าทัดทานเพียงตรัสว่าสมเด็จพระเจ้าละทิ้งโยม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาส่งหลวงปู่ทวด จนสิ้นเขตพระนครกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อทวดครับได้จาริกลุกขมูลลงไปทางภาคใต้ บางแห่งต้องข้ามน้ำข้ามคลอง บางแห่งครับต้องเดินป่า มีเรื่องเล่าว่าขณะเดินทางได้สามเดือน จะข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง ไม่มีเรือแพจะข้าม หลวงพ่อทวดครับจึงปาฏิหาริย์มาบนผืนน้ำ ครั้งเดินป่า หลวงพ่อทวดครับก็ฉันผลไม้ในป่า ครั้นถึงบ้านคนหลวง พ่อทวดก็เข้าไปบิณฑบาต และเที่ยวเทศนาสั่งสอนผู้คน ที่ไหนมีผู้เจ็บไข้ป่วยกลางทางครับ หลวงพ่อทวดก็นำน้ำมนต์ไปรักษาให้ และเสกได้มงคล ผูกข้อมือให้เด็กๆครับ ตลอดทางในการเดินทางกลับ เมื่อหลวงพ่อทวดครับได้เดินทางบ้านใดเมืองใดที่เคยมีผู้มีบุญคุณ แก่หลวงพ่อทวด ท่านก็แวะเยี่ยมเยียนครับทุกแห่งด้วยความกตัญญู จนเดินทางมาถึงสถิงพระ หลวงพ่อทวดครับได้แวะเข้าไปนมัสการสมเด็จพระชินเสนผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งอยู่วัดภูศรีกูยัง เมื่อพักอยู่หลายวันหลายเพลาควรแก่การแล้วครับ จึงอำลาเดินทางมายังกุฏิหลวง ได้เข้าไปนมัสการท่านอาจารย์จวง อันเป็นปฐมครูในการครั้งหนึ่งครับ ชาวบ้านที่เป็นญาติสนิทมิตรสหาย ต่างมีความปิติยินดีเป็นล้นพ้น เพราะหลวงพ่อทวดครับเป็นเสมือน ปัทีปดวงเด่นมาตั้งแต่เยาว์วัย ยิ่งมีบารมีถึงขั้นสมเด็จเจ้าด้วยแล้วนะครับ ทุกคนต่างก็มีความยินดีเมื่อทราบข่าว ก็ชวนกันมาเฝ้าชมบารมีกันอย่างแน่นเรื่อยๆ จนกระทั่งได้มีการจัดงานสมโภชสมเด็จเจ้าขึ้น และปฏิบัติสืบมาจนถึงทุกวัน ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกปีครับ หลวงพ่อทวดครับได้ปรึกษาตกลงกับพระอาจารย์จวง แล้วค่อยคิดอ่านด้วย พระครูศรีสัทธรรมรังสี พุทธธรรมาจารย์จะบูรณะวัดพระโคหรือวัดราชประดิษฐานทั้งนี้เพราะ เพราะวัดนี้ครับเป็นวัดที่ประดิษฐานพระมาลิกเจดีย์และรอยพระพุทธบาท เชื่อกันว่าเป็นรอยบาทของสมเด็จเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของผู้คน แต่สภาพชำรุดทรุดโทรมเนื่องจากถูกข้าศึกทำลายและถูกโจรกรรมขุดหาสมบัติ อาศัยที่ท่านได้ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองครับไว้ก่อนหลวงพ่อทวดจึงจาริกเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชาธิบดี และสมเด็จพระเอกาทศรสครับพระเจ้าอยู่หัวหลังจากทรงถามข่าวสารสุขทุกข์กันแล้วสมเด็จเจ้าครับจึงได้ปรึกษาการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระโคสมเด็จพระเอกาทศรสครับก็ทรงโสมนัสยินดีและ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งจึงโปรดให้พระคลังจัดการเบิกสิ่งของต่างๆครับและเงินตราศิลาแลงตลอดจนหานายช่างผู้ชำนาญรวมเบ็ดเสร็จจำนวนห้าร้อยคนนะครับพร้อมทั้งเสบียงอาหารและสำเภาด้วยพอได้ฤกษ์ครับเรือสำเภาแล่นไปออกจากกรุงศรีอยุธยาลุสิบห้าวันถึงนครศรีธรรมราชต่อจากนั้นอีกสามวันครับก็ถึงบ้านชุมพลบรรดาชาวบ้านครับก็แตกตื่นชวนกันมารับเสด็จที่ริมทะเล เมื่อชาวบ้านครับช่วยกันขนอุปกรณ์การก่อสร้างเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ลงมือช่วยกันก่อสร้างนะครับใช้เวลาก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับถึง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รวมเป็นเวลาสามปีก็สำเร็จเรียบร้อยสำหรับยอดพระมาลิกเจดีย์หล่อด้วยเบญจโลหะยาวสามวาสามคืบเมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจึงเรียกกันว่าสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีสัตตรัตนมหาธาตุ ในขณะที่หลวงพ่อทวดจำพรรษาอยู่ที่วัดพระโคท่านได้วางรากฐานความเจริญแก่วัดจนวัดพระโคครับกลายเป็นศูนย์กลางของวัดอื่นๆ ในเขตเมืองพัทลุงครับฝ่ายตะวันออกในสมัยต่อมาคือบริเวณแหลมสทิงพระในปัจจุบัน ส่วนอภินิหารในช่วงนี้เล่าสืบกันต่อมาว่าวันหนึ่งครับหลวงปู่ทวดถือไม้เท้าคดเดินเล่นที่ริมทะเลโจรสลัดจีนครับแล่นเรือ เลียบฝั่งเข้ามาพอดีพวกโจรสลัดเห็นสมเด็จเจ้าเดินอยู่มีลักษณะแปลกว่าคนทั้งหลายจึงใคร่จะลองดีให้จับท่านใส่เรือแล่นไปชั่วครู่ครับก็เกิดอัศจรรย์ทั้งๆที่คลื่นลมสงบแต่เรือแล่นไปไม่ได้ ออกแล่นก็วนเวียนอยู่ที่เดิมหลายวันเข้าน้ำจืดก็มีอยู่ก็หมดลง หลวงปู่ทวดครับท่านนึกสงสารจึงแหย่เท้าซ้ายลงในน้ำทะเลแล้ววักน้ำขึ้นล้างหน้าและดื่มกินครับพวกโจรเห็นจึงลองดูบ้าง เห็นเป็นน้ำจืดจึงช่วยกันตักเอาไว้แล้วกราบขอขมาขอโทษนำท่านส่งขึ้นฝั่ง ขณะที่ท่านเดินทางมาท่านได้หยุดพักเหนื่อยครับเอาไม้เท้าพิงไว้กับค้นทางเล็กๆซึ่งเคียงคู่กันสองต้น ต่อมาครับต้นยางนั้นก็เติบโตขึ้นแต่ก็คดเคี้ยวอย่างกับไม้เท้าของท่านสมเด็จ ชาวบ้านครับเลยพากันเรียกยางนั้นว่ายางไม้เท้าตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ครั้งสุดท้ายครับมีสามเณรรอดผู้เคร่งในธรรมออกสืบหาพระโพธิสัตว์ พระอินทร์เนรมิตเป็นคนแก่นำดอกไม้มาถวายแก่สามเณรหนึ่งดอก พร้อมกับบอกภิกษุใดบอกชื่อดอกไม้ ดอกนี้ได้ภิกษุนั้นนะครับคือพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งวันจันทร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก สามเณรได้เดินทางไปถึงวัดพระโคะ สามเณรครับก็เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ทวด ท่านได้ถามสามเณรว่าสามเณรได้ดอกมณฑาสวรรค์มาจากไหน สามเณรก็เกิดปิติยินดีเป็นยิ่งนัก ก้มลงกราบด้วยความเลื่อมใสศรัทธาและเล่าเรื่องต่างๆให้ทราบ หลวงปู่ทวดครับจึงได้สามเณรคอยอยู่ในกุฏิ เมื่อท่านทำกิจเรียบร้อยแล้ว สมเด็จเจ้าได้ชวนสามเณรครับเข้าไปในห้องและทำการเข้าฌานแล้ว โละหายไปพร้อมกับสามเณรในคืนนั้น เมื่อหลวงปู่ทวดโละไป มีผู้เห็นเป็นดวงไฟสองดวงใหญ่ ดวงหนึ่งดวงเล็ก ลอยวนเป็นทักษิณานุวัตรรอบวัดพระโคะสามรอบ แล้วล่องลอยไปทางทิศใต้ รุ่งเช้าครับก็ไม่มีใครได้พบเห็นหลวงพ่อทวดอีกเลย ครั้งนั้นครับประมาณอายุของหลวงปู่ทวดได้สี่สิบพรรษา การโละไปของสมเด็จเจ้าเข้าใจว่าจะไปอินเดียและลังกาเพราะผู้คนเรียกท่านว่าท่านลังกาอีกนามหนึ่ง ยิ่งทางเมืองไซบุรีครับประเทศมาเลเซียก็เรียกว่าท่านลังกา หรือไม่ก็ท่านเหยียบน้ำทะเลจืด หลังจากนั้นครับก็มีประวัติเมืองไซบุรีเล่าว่าหลวงปู่ทวด ให้สร้างวัดไว้ในไซบุรีวัดหนึ่งชื่อวัดโกละไหน ในขณะเดียวกันครับท่านก็รับเป็นเจ้าวาดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีอีกวัดหนึ่งตามที่เจ้าเมืองไซบุรีได้นิมนต์จากการที่ท่านเป็นเจ้าวาดถึงสองวัดเช่นนี้ครับทำให้ต้องเดินทางแบบธุดงค์ไปมาระหว่างทั้งสองเสมอ ขณะที่ท่านเดินทางนั้นครับสถานที่ใดเหมาะก็พักแรมหาความวิเวกเพื่อทำสมาธิภาวนาใช้เวลาพักนานๆครับเช่นภูเขาถ้ำถ้ำหลอดอำเภอสะบ้าย้อยนะครับจังหวัดสงขลาก็ปรากฏมีสิ่งที่เชื่อถือได้ว่าท่านเป็นผู้ทำไว้นอกจากนั้นครับก็ยังปรากฏบนเพิงหินภูเขาตังเกียบเทือกภูเขาน้ำตกทรายขาวทางทิศตะวันออกของลำธารน้ำตก มีพระพุทธรูปครับแกะไม้ตำเสาแบบพระยืนสององค์ชาวบ้านตำบลทรายขาวเรียกพระพุทธรูปนี้ว่า หลวงพ่อตังเกียบเหยียบน้ำทะเลจืดคาดคะเนว่าพระพุทธรูปทั้งสององค์ครับท่านลังกาหรือหลวงปู่ทวดนะครับเป็นผู้สร้างในสมัยที่เดินทางมาพักอาศัยอยู่สำหรับการมรณภาพของหลวงปู่ทวดตามประวัติกล่าวว่าท่านมรณภาพที่วัดโกละไหนนะ ร่างนะครับถูกไปประชุมเพลิงที่วัดช้างให้ตามที่ท่านได้สั่งไว้ การนำร่างนะครับกลับต้องหยุดพักตามลายทาง พักณที่ใดก็ปักไม้แก่นหมายไว้ทุกแห่ง แต่น้ำเหลืองหยดณที่ใดครับก็ปักหมายไว้เช่นเดียวกัน หรือไม่ก็พูนดินให้สูงขึ้น ผู้คนจะได้กราบไหว้บูชาเพื่อระลึกถึงท่าน ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าสถูปท่านลังกา เส้นทางที่หยุดพักนั้นตามคำบอกเล่าของชาวบ้านครับ ที่บอกแก่พระครูธรรมกิจโกศล และพระอาจารย์ทิมครับ เจ้าวาดวัดช้างให้ เมื่อคราวจาริกธุดงค์สืบประวัติหลวงปู่ทวดประเทศมาเลเซียเมื่อราวประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ บอกว่าเส้นทางที่หยุดพักศพมี สิบ แห่ง รวมต้นทางและปลายทาง สิบ แห่ง นั่นเองครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ ถ้าหากท่านชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องสยามเมืองเล่าดังเช่นเคยครับ หากมีตรงไหนผิดนะครับ หรือว่าอยากแนะนำก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพด้วยนะครับ